ขอแนะนำสปอนเซอร์นะครับ ตอนนี้ PowerPay เนี่ยมีโปรของ Arknights เพียบเลยนะครับ ตั้งแต่แพ็คเดือนนะครับ จนถึงโปรพิเศษของกิจกรรมครบรอบ สอง ปี แล้วก็ตอนนี้มีโปรเพชรเหลืองรีสองเท่าด้วยนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งรีใหม่มาใช่ไหม ถ้าจะใช้บริการแนะนำเลยนะครับ PowerPay สำหรับ Arknights ลดได้เยอะมากนะครับ ตอนนี้
皆々様方、再検討のほどを何とぞ。本当に議論の余地なしなんですかね。
สวัสดีครับพี่ก้อมนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Arknights นะครับ วันนี้มาด้วยคลิปพรีวิวตัวละครใหม่ที่เซิร์ฟจีนนะครับ พี่ขอเริ่มต้นด้วย Mr.LEE ก่อนนะ อาจารย์ลีของเรานี่เองนะฮะ พี่กล้าบอกนะว่าตัวละครนี้มาแบบไม่คาดฝันเลยนะครับ เคยบ่นไว้นานแล้วนะหุยเมื่อไหร่จะมาเป็นโอเปอเรเตอร์สักที เฮ้ย มาจริงๆด้วย นึกว่าชีวิตนี้จะเป็นได้แค่ เอ็น พี ซี เท่านั้นนะ ความที่พี่คิดว่าตัวละครตัวนี้มันจะเป็นโอเปอเรเตอร์ได้ยากมากก็คือความฉลาด ความเก๋าเกม และคิดว่าน่าจะรู้ความลับอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ เพราะว่าเป็นนักสืบเอกชนที่เก่งมาก มีอยู่บทหนึ่งบอกว่าเรื่องราวในหลงเหมินน่ะไม่มีเรื่องไหนที่ Mr.LEE ไม่รู้นะครับ แต่ว่าจะติดอยู่แค่เรื่องเดียวเท่านั้นเองนะครับ ก็คือ ขี้เกียจฮะ <laughs> แล้วก็ดูอบอุ่นด้วยนะ เพราะว่านี่เป็นเหมือนหัวหน้าครอบครัวของแก๊ง พี่ชอบเรียกว่าแก๊งนักสืบอาจารย์ลี ก็จะประกอบไปด้วย ไวฟูนี่มาเป็นตัวแรกเลยต่อมาก็ตามด้วยอักนะครับ อักแล้วก็ตามด้วยฮัง อักกับฮังนี่ก็มาพร้อมกัน อยู่ในตู้กาชามาพร้อมกันกิจกรรมเดียวกันนะฮะ
Home Service.
แล้วเรื่องราวที่เคยได้ยินมาก่อนเนี่ยในเรื่องของไวฟูก็คือหลังจากที่พ่อของไวฟูเนี่ยออกเดินทาง ตัวของอาจารย์ลีเนี่ยแหละก็มาดูแลแทน ในเรื่องราวของอัคก็เหมือนกัน หลังจากที่อัคได้เสียพ่อไป ตัวของอาจารย์ลีก็มาดูแลแทนเหมือนกันนะครับ แล้วตัวของฮังเนี่ยก็คือหลังจากตกงาน อาจารย์ลีก็ยื่นมือเข้ามาช่วย และนี่เป็นเหตุที่ฮังทำอาหารเก่งด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้มาจากอาจารย์ลีล้วนๆแล้วอาจารย์ลีสอนให้นะครับ แสดงว่าอาจารย์ลีก็ทำอาหารท้องถิ่นของหลงเหมินได้เก่งมากนะฮะ ขอแอบแวะเล็กๆนะครับ ก็จะมีเจียด้วย ถือว่าเป็นหนึ่งในครอบครัวที่อยู่ห่างๆนะ นี่ก็เปิดร้านขายลูกชิ้นปลาอยู่ใกล้ๆนะครับ แล้วอาจารย์ลีน่ะชื่นชอบรสชาติของลูกชิ้นปลาเจ้านี้มาก ก็เลยสั่งให้ไวฟูเนี่ยไปซื้อบ่อยๆนะครับ ก็เลยทำให้สองคนเนี่ยเขาได้มีโอกาสเพิ่มความสัมพันธ์กันนะครับ นี่เก่าไหมล่ะ <laughs> ไม่ใช่แค่เป็นนักสืบนะ นี่เป็นพ่อสื่อด้วยนะครับ แล้วไอ้เรื่องราวในหลงเหมินเนี่ยที่ยังไม่ค่อยเฉลยอะไรเนี่ยพี่เชื่อว่าอาจารย์ลีรู้หมด นี่ขนาดที่ว่าจะเดินทางไปที่เหยินนะครับ ไปทำภารกิจใหญ่อะไรบางอย่างเกี่ยวกับพี่สาวของเหนียนและดัสอะที่ชื่อว่าหลิงอะเขาไปอะไรกันนะ อืม เนื้อเรื่องมันน่าสนใจขึ้นมาทันทีนะครับ อันนี้มันจะเป็นการเชื่อมกันระหว่างดินแดนเหยินแล้วก็ดินแดนหลงเหมินนะ เรียกตัวพ่อมาขนาดนี้แสดงว่ามันต้องเป็นอะไรที่ Impact มากๆนะครับ รอลุ้นเลย แหม ถึงว่าได้รัก Arknights ขนาดนี้นะ คือออกแบบตัวละครมาแต่ละตัวเนี่ย มันจะมีหลายมิติ หลายมุมมอง ทั้งด้านดี ด้านบวก ด้านซึ้ง ด้านดราม่า ด้าน character รวมถึงตัวของ gameplay ก็ความลับเยอะแยะไปหมด เขาหยอดมาตั้งนานแล้วนะครับ กว่าเขาจะเล่นนี่สองปีครึ่งนะ แล้วตัวละครนี้ถึงจะได้กำเนิดเป็นตัวตนจริงๆเนี่ยพี่ว่าจังหวะมันดีมากๆนะครับ เอาละว่าของวันนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะพูดถึงตัวละครของหลิงบ้าง วันนี้เรามาดูอาจารย์ลีก่อนนะครับ อันนี้คือข้อมูลที่เขาเผยมาหมดแล้วนะครับณวันนี้ถ้าจะติดอะไรก็คงจะเป็นพวกเลขของเปอร์เซ็นต์นะครับ ไปดูพร้อมกันได้วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เซิร์ฟจีนจะได้ตัวละครตัวนี้จะมาในตู้กาชาไม่ใช่ตัวละคร limited นะครับ เป็นตัวละครธรรมดา ตัวละคร limited ก็คือหลิง ของทางเซิร์ฟ global ก็รอหน่อยนะครับ ของเราต้องผ่านเนียไลท์ก่อนนะ <laughs> นี่เป็น limited ตัวต่อไปนะครับ ถ้าจะขาย limited กันถี่อย่างนี้ ถ้าออกแบบมาดีอย่างนี้ยอม ยอมจ่ายนะครับ เอามาดูอาจารย์ลีนะครับ เป็น specialist สาย merchant นะครับ เป็นพ่อค้า พ่อค้าในปัจจุบันมีใครบ้างนะครับ มีเฮียเจียนะครับ เป็นสีดาว แล้วก็มีมิสเตอร์นอตติงนะครับ พวกนี้จะมีอัตลักษณ์พิเศษก็คือ จะใช้ cost สามทุกๆสามวินาทีนะครับ ก็ตกวิละหนึ่ง ดี พี นั่นเอง ถ้าลงสามตัวก็หนึ่งวิเสพสาม ดี พี นะครับ พวกสายธงหรือสาย Vanguard ผลิตกันมันเลยทีนี้นะครับ ถ้าจะใช้พร้อมกันนี่พี่ว่าพวกแกนี่ท้าทายมากเลยนะ อำนาจของเงินตรา อำนาจของพ่อค้าไม่มีจ่าย พวกนี้ก็จะปิดร้านหนีไปโดยทันทีนะครับ โดยที่จะไม่คืนค่า ดี พี ให้แกแม้แต่น้อยนะ
ああ、ああ、疲れた。
แล้วอาจารย์ลีเนี่ยเดี๋ยวแกดูเสพได้มากกว่านั้นอีกนะครับ ด้วยข้อเสียแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้พวกสายนี้นะครับมันเก่งเป็นพิเศษ status มันเยอะเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าด้วยข้อเสียที่ร้ายแรงรุนแรงแบบนี้เนี่ยก็มาดูกันแล้วกันว่ามันจะคุ้มไหมนะครับในอดีตเนี่ยเจียถือว่าคุ้มนะครับแต่ว่า Mister Nothing เนี่ยคนไม่ค่อยจะใช้เท่าไหร่รู้สึกว่ามันดูใช้ยากนะฮะ มาดูที่สกิล Talent กันนะครับ สกิลแรกเนี่ยบอกว่าเมื่อลีทำการบล็อกศัตรูนะครับจะทำการลด Attack Speed นะครับความเร็วโจมตีของเป้าหมายลง แล้วก็จะเพิ่มความเร็วโจมตีของตนเองด้วยก็คือเมื่อได้สู้กับใครก็แล้วแต่มิสเตอร์ลีจะตีเร็วแล้วศัตรูจะตีช้าแถมยังไม่พอนะครับถ้าในแปดช่องรอบตัวของมิสเตอร์ลีไม่มีศัตรูตัวอื่นอยู่นะครับมีตัวเดียวก็จะส่งผลเป็นสองเท่านะครับแค่ตรงนี้พี่ก็รู้สึกว่ามันดีมากเลยนะครับในจังหวะที่เราจะต้องปะทะกับศัตรูตัวโหดสักตัวหนึ่งอะที่การโจมตีปกติมันถือว่าโหดมากนะเอามิสเตอร์ลีไปปะทะก็ได้นะครับพี่เชื่อว่า status ของมิสเตอร์ลีก็ต้องน่าจะเยอะพออย่างน้อยก็ทำให้บอสเนี่ยมันตีช้าลงนะครับแล้วก็ให้เพื่อนกระทืบแทนก็ได้นะอ่ะมาดูสกิล Talent ที่สองนะครับเมื่อทำการใช้ ดี พี Cost ให้กับสกิลอัตลักษณ์ของมิสเตอร์ลีแล้วนะครับเมื่อถึงระดับเนี่ยจะใช้ ดี พี Cost เพิ่มเติมตรงนี้แหละที่เป็นส่วนที่มิสเตอร์ลีจะรับ ดี พี Cost เพิ่มนะครับต้องจ่ายเพิ่มเข้าไปแล้วเมื่อมิสเตอร์ลีได้ส่วนนี้เข้าไปเนี่ยจะสามารถสะท้อนสถานะ stun และก็แช่แข็งคืนกลับไปให้กับพวกที่ใช้มานะครับอันนี้ไม่มั่นใจว่าจะนานแค่ไหนสมมติว่าถ้าลงไปปุ๊บ ถ้ามันเร็วพอนะครับ อันนี้พี่ว่าก็เล่นได้เยอะก็คล้ายๆกับประเด็นข้อที่หนึ่งนะว่าลงไปปะทะกับไอ้พวกที่มัน stun ได้หรือแช่แข็งได้นะก็จะสะท้อนคืนกลับไปได้ด้วยนะครับอันนี้ค่อยว่ากันในวันที่ ยี่สิบห้าในวันจริงนะครับ มาดูที่สกิลการต่อสู้นะครับสกิลหนึ่งเป็นสกิลที่ค่อนข้างจะธรรมดาที่สุดนะครับเป็นสกิลแบบ auto นะครับแต่หากลงไปตั้งเครื่องตั้งร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเสร็จเลยนะครับก็จะติดไปจนจบการต่อสู้นะครับจะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มโอกาสหลบหลีกการโจมตีแบบ art นะครับอันนี้ไม่มีกายภาพนะเอาไว้ปะทะกับพวกนักเวทก็ดี เอาละไปดูสกิลที่สองนะครับสกิลที่สองเนี่ยมีทั้งแบบติดตัวแล้วก็กดใช้ด้วยนะครับจากตัวอย่างที่เราได้เห็นมาเนี่ยไม่รู้ว่าเลเวลเท่าไหร่น่าจะเป็นเลเวลที่ max สุดนะครับใช้ เอส พี เจ็ด อยู่นานห้าวินาทีก็ถือว่าจะใช้ได้ถี่ๆมากๆเลยนะมาดูที่ติดตัวก่อนนะครับจะเพิ่มความเร็วโจมตี สามสิบ หน่วย ซึ่งที่สกิล Talent เนี่ยยิ่งใน แปด ช่องรอบตัวถ้าปะทะศัตรูตัวเดียวเหลือศัตรูตัวเดียวเนี่ยก็จะเพิ่มความเร็วโจมตีได้สูงขึ้นไปอีกใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเน้นหนักและไอ้สายพวกนี้ status มันดีอยู่แล้วนะครับโจมตีแรงอยู่แล้วอ่ะมาดูในส่วนที่กดใช้บ้างนะครับ เมื่อกดใช้จะทำเครื่องหมายแปะศัตรูไว้เห็นว่าเป็นยันนะครับ เมื่อแปะไว้เนี่ยศัตรูตัวนั้นจะติดสถานะยั่วยุนะครับ ก็จะทำให้เพื่อนๆเราเนี่ยโฟกัสศัตรูตัวนี้ก่อน เมื่อครบ ห้า วินาทีนะครับ เครื่องหมายยันเนี่ยจะระเบิดออกมานะครับ สร้างความเสียหายเป็น เอ โอ อี ก็คือโดนในระยะนั้นทั้งหมดนะครับ แล้วก็แรงเป็นอาร์ตถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่น่าจะ max แล้ว เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ทุกการโจมตีที่โจมตีไปยังเป้าหมายที่แปะยันนี้ไว้เนี่ย รวมเพื่อนด้วยนะ รวมมิสเตอร์ลีด้วยนะครับ ก็ทุกฮิตเนี่ยจะเพิ่มความแรงของระเบิดเข้าไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสามารถสะสมได้สูงสุดถึง สามสิบ stack นะครับ คูณเข้าไป คือมัน boost ได้อีก หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากปกติคือ สามร้อย นี่ได้ เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพื่อนๆในช่วยกันกระทืบได้ภายใน ห้า วินาทีนั้น ก็คือยันนี้สามารถระเบิดได้ สาม วิธีนะครับ หนึ่งก็คือครบ ห้า วินาที สอง ก็คือเมื่อครบ สามสิบ stack นะครับ ยันก็ระเบิดเหมือนกัน แรง เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อศัตรูตายก่อนนะครับ กระทืบจนมันตายก่อนนะ ยันนี้ก็ยังระเบิดอยู่นะฮะ จากตัวอย่างที่เราเห็นกันวันนั้นนะครับ ที่มิสเตอร์ลีปะทะตัวตัวกับพี่ค้อนเนี่ย ระเบิดตุ้มพี่ค้อนนี่สะดุ้งเลยนะครับ วันนั้นเรายังตกใจว่าทำไมมันแรงขนาดนั้น และมาถึงวันนี้เราเห็นแล้วว่ามันเล่นได้อีกนะครับ มันยังแรงได้สูงสุดถึง เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการที่เพื่อนๆช่วยกระทืบนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ เพราะว่ามันแปะยั่วยุเข้าไปด้วย แต่เรื่อง เอส พี นี่พี่แอบหวั่นใจนะ คือมันจะใช้ เจ็ด เอส พี ตลอดเลยเหรอ หรือว่ามันใช้ได้แค่หนึ่งการต่อสู้ คือมันต้องมีเงื่อนไขพิเศษอะไรอีกแน่ๆเลยอ่ะ คือถ้ามันจะแปะยันได้ถี่อย่างนี้นะครับ นี่จะเป็นตัวที่โกงมากนะฮะ พี่ว่ามันน่าจะมีเงื่อนไขที่มันทำให้ skill นี้มันดูใช้ยากขึ้นนิดหนึ่งนะครับ มันถึงจะดูแบบ <laughs> ดู balance นะครับ <laughs> เอาละมาดู skill สุดท้ายนะครับ เป็น skill แบบ auto นะครับ เมื่อติดแล้วก็จะอยู่จนจบการต่อสู้เลย skill นี้ก็มีพิษสงร้ายเหมือนกันนะครับ เมื่อ skill นี้พร้อมใช้งานนะครับมิสเตอร์ลีจะตั้งค่ายกลนะครับ ระยะโจมตีของมิสเตอร์ลีก็จะกว้างขึ้นนะครับ ก็เป็น แปด ช่องรอบตัว แล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มพลังป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทุกการโจมตีจะผลักศัตรูออกไปทั้งหมดเลยนะครับ ยกเว้นอยู่ตัวเดียวก็คือตัวที่มิสเตอร์ลีล็อกไว้อยู่นะ ไอตัวนั้นจะเข้ามาตีมิสเตอร์ลีที่ใจกลางแรงผลักศัตรูทั้งหมดนี้จะเป็นแรงเล็กน้อยนะครับ แต่ก็พอผลักศัตรูที่เป็นพวกขนาดเล็กได้นะครับ แล้วก็ตัวของมิสเตอร์ลีเนี่ยจะทำการยั่วยุนะครับ ก็คือศัตรูก็จะเห็นมิสเตอร์ลีเป็นเป้าแรกก่อน แล้วก็ทำการโจมตีเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะหลบหลีกการโจมตีจากนอกระยะนะครับ ทั้งกายภาพและ art ก็คือมิสเตอร์ลีจะทำการล่อเป้า และพวกนักเวทกับพวกธนูเนี่ยก็จะยิงเข้ามาที่มิสเตอร์ลีนะฮะ เรามาดูภาพรวมนะครับหนึ่งนะจะเพิ่มระยะโจมตีแต่ว่าโจมตีได้แค่หนึ่งเป้าหมายจากที่สังเกตดูนะครับแล้วก็ตัวของพลังโจมตีและป้องกันเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันนี้น่าสนใจอยู่ก็คือตัวของ Mister Lee ทำการล่อเป้าแล้วมีโอกาสถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเป็นการโจมตีจากนอกระยะเนี่ยก็จะหลบได้และไอ้พวกที่อยู่ในระยะนี้ถ้าตบนะก็คือตามจำนวนบล็อกของ Mister Lee แหละพี่ว่าคงไม่ตายอ่ะแล้วก็ระหว่างนั้นน่ะก็ทำการขับไล่พวกตัวกระจอกตัวง่อยๆตัวเบาๆไปชิวๆไปพ้นพ้นทางนะครับ <laughs> ดันไปดันไปแล้วก็รับเฉพาะตัวที่กำลังสู้อยู่นะคงจะเป็นอะไรที่ตายยากและ Mister Lee ก็ยังรับฮิวได้ตามปกตินะครับแต่ว่าระหว่างนั้นอย่าลืมนะครับว่าก็เสพสามคอร์สสามคอร์สสามคอร์สนะจ่ายมานะครับเงินมางานถึงจะเดินนะครับโลกเรามันก็ไม่ได้สวยงามนะครับท้องก็ต้องเดินนะฮะงานการก็ต้องมีนะไม่งั้นจะอยู่ได้ยังไงทำงานฟรีการกุศลหรือไงไม่ใช่ใช่ไหมถูกต้องแล้วนี่แหละความจริงของโลกเงินเงินเงิน แอบมาดูเรื่องอื่นๆนะครับตอนที่ Mister Lee เนี่ยมาที่โรดไอแลนด์ <laughs> นี่มีคนตกใจด้วยนะ <laughs> กลายเป็นว่าตอนนี้ waifu อาร์คแล้วก็ฮังเนี่ยอยู่ที่โรดไอแลนด์กันหมดแล้วใช่ไหมแล้วพออาจารย์ลีมาเนี่ยไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้แทนที่จะดีใจกลับกลายเป็นว่าอ้าวที่เราจ่ายค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟของออฟฟิศไว้เนี่ยอาจารย์ลีก็ไม่ได้อยู่ที่นั่นไง <laughs> คือเราต้องจ่ายกันไปฟรีใช่ไหมเนี่ยคือห่วงเรื่องเงินก่อนแล้วอย่างแรก <laughs> แสดงว่าออฟฟิศนี้สภาวะการเงินเนี่ยไม่คล่องเลยนะ <laughs> ต้องต้องมีหนี้บาน และการที่ป้าป๋ามาเยี่ยมถึงโรดไอแลนด์เนี่ยคือมาเยือนเท่านั้นนะฮะไม่ใช่โอเปอเรเตอร์ถาวรมาพักชั่วคราวแล้วเจอเด็กๆทักแบบนี้เนี่ยนี่แหละมันคือบรรยากาศของครอบครัวนะครับแกจะคิดว่านี่เป็นหนังดิสนีย์โอ้โหเจอครอบครัวต้องโอบกอดไม่ใช่นะฮะนี่แหละความเป็นจริง <laughs> ก็เลยไปนั่งบ่นกับด็อกต้านะครับบอกว่าโอ้อย่าเพิ่งคุยอะไรเลยขี้เกียจ <laughs> จริงๆแล้วเป็นคนขี้เกียจอยู่แล้วนี่แค่หาข้ออ้างพอพี่เห็นโอเปอเรเตอร์คนนี้นะครับเห็นอาจารย์ลีแล้วโอ้โหรู้สึกว่าชีวิตตัวเองนี่เหมือนตีแผ่ว่าเป็นฉากฉากฉากตกลงพี่เป็นคนขี้เกียจใช่ไหมเนี่ย <laughs> สนุกจัง <laughs> คิดว่าวันนี้บันเทิงพอเท่านี้ก่อนนะ <laughs> ไว้เรามาตีแผ่อาจารย์ลีกันแบบชนิดแบบเจาะลึกนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่พี่นะจริงๆคนอื่นเขาก็ทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับอย่างเช่นตอนนี้เขาบอกว่าอาจารย์ลีเนี่ยมันมีลายปลาคาร์ฟอยู่ที่เสื้อหางก็มีลายคล้ายๆปลาคาร์ฟเลยอาจจะเป็นตำนานปลาหลีข้ามประตูมังกรก็ได้เอาไว้สักวันหนึ่งเดี๋ยวเรามาเล่ากันนะครับพี่ก็ไม่ได้รู้จักเรื่องนี้เท่าไหร่หรอกแต่ว่าก็เคยได้ยินมาเมื่อก่อนนะครับแล้วก็มีความเชื่อมโยงหลายๆอย่างพี่รู้สึกว่าตัวละครตรงนี้จะเป็นตัวละครที่ถ้าเราวิเคราะห์ไปลึกๆเนี่ยจะสนุกมากๆนะฮะก็หวังว่าวันนี้จะไม่ขาดตกบกพร่องอะไรนะครับใครที่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็เสริมแล้วก็เสนอแนะกันได้เต็มที่นะครับวันนี้พี่ก็ประมาณนี้ขอให้น้องสนุกกับเกม Arknights นะครับวันนี้พี่ก๊อฟก็ขอตัวก่อนเดี๋ยวในอนาคตจะเอาข้อมูลตัวละครอื่นๆมาเผยให้ดูนะครับวันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ
Home Service.
诸位，再好好想想，我要这次一定，当真没得谈了。
ああ、ああ、疲れた。